กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนาฬิกา Garmin นะครับ ก็นี่ เพิ่งใช้มาเดือนกว่าครับ เพิ่งจะอันนี้รอยแกะใช้ครับ ก็จะ ใช้มาสามเดือนแล้วครับ ก็ดีมากครับ ก็จะมาแกะกล่องรีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ ก็เดี๋ยวจะ ว่ามันแบบ มันใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้นะครับ ก็ ใครอยากดูวิธีการใช้ก็ไปดูในคลิปในคลิปวิดีโอที่ชาวเน็ตหรือว่าชาว YouTube เนี่ยเขาสอนวิธีการใช้นั้นนาฬิกา Garmin นะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็นี่เลย นี่ มานำมาแกะกล่องดูกันเลยมา อ่า เป๊บนี่นะครับ นี่นะอ่ะ แกะก่อน แบบนี้นะอันนี้นะครับ นี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่ก็ ตัวนาฬิกาออกมานี่ก็จะเป็นตัวเป็นตัวนาฬิกานะครับ นี่ อ่า ก็ แกะอันนี้ออกมาก่อนแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยก่อนก่อนนะครับ เพราะว่าเวลาซื้อมาเราต้องตั้งค่าครับแป๊บนึง นะครับอ่า ซื้อมาต้องตั้งค่าก่อนนะครับ อันนี้เหมือนตั้งค่าไปเรียบร้อยแล้วก็เอาซีลออกก่อน นี่ นี่ โอเค อ่าในตัวตัวกล่องจะมีสายชาร์จแถมให้นะครับ เดี๋ยวกดตัวกล่องก่อนนะครับนี่ แต่ไม่แถมหัวมาให้นะนี่ อ่า ก็ นะครับอืม ก็จะเป็นคู่มือเล็กๆแถมให้นะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ด้วยนะครับ นี่ นี่เลย นะครับ ก็ เดี๋ยววันนี้ก็จะออกไปวิ่งนะครับ ก็มาเป็นยังไงนะครับ นี่ อุ้ยเอ้ยไม่ได้เขาจะปิดก่อน นี่เลยนี่นะครับ อาจจะปิดกฎของ YouTube นะครับ ก็ต้องปิดก่อนครับ นี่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 เลยนะครับ นี่นี่โอเค นะครับ เป็น คิว อาร์ code นะครับ เอาไว้สแกนหาแอปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ Garmin ครับนี่ก็ ใสมากนะครับ มีแบบไม่ใสแล้วก็มีแบบดำแบบดำด้วยนะครับ นี่ แล้วก็เปิดขออนุญาตเปิดเครื่องก่อนนะครับ อืม เปิดเครื่องก่อนนะ ผม setting ไว้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะ แนะนำคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ นี่เลย Garmin นะครับ นี่ นี่ครับ อ่า มาแล้ว ก็เชื่อมต่อกับแอปได้ ตัวแอป Garmin Connect มานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะอันนี้เชื่อมต่อไว้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นี้ล่าสุดที่ผมใช้นะครับ อ่า ผมก็เซตตามค่าไว้นะครับ นี่ก็ดีมากนะครับ ก็ อยากดูวิธีการใช้ก็ไปดู ดูคลิปนี้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่า เวลาผมใช้ชีวิตประจำใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่ อ่า ใครอยากดูคลิป อ่ะ คลิปที่ผมไปวิ่งเนี่ย แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ดีนะครับ อ่ะ ไปดูกัน ไปดูกันเลย
สวัสดีแฟนๆชาว Garmin ทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Garmin นะครับผมอ่ะใช้ดีมากครับ ใช้มากี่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 เดือนแล้วจำได้ไหม
สามเดือนแล้ว
สามเดือนครับสามสามเดือนนะครับ ก็ดีมากครับ ก็จะมารีวิวให้ ได้ดูว่า
เอ้ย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 
มันเป็นยังไงมา
เว้ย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  เอ้ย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  เว้ยเว้ย วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 เวลาตำรวจมากูวิ่งแบบพี่ตูนวิ่ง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 มากับ
อ่า อ่ามันก็จะ นี่มัน มันก็จะ มันจะแจ้งเตือน เวลาเรา ในการวิ่งนะครับอ่า ที่สำคัญใช้ดีมาก
ทูพี
แล้วก็
มากับ fucking ผู้หญิงวิ่งตามกูมากูไทเท
ใช้กดอะไรก็ได้
I'm a O G I get money I feel like I'm the boy way Play club.
ใครที่ดูคลิปแล้วเนี่ยอย่าลืม นะครับ ก็ใช้ดีมากเลยนะครับตัวนี้ ก็ อ่าคลิปก่อนเนี่ยผมไปวิ่ง กับ เพื่อนแล้วก็ญาติแล้วก็พี่ชายนะครับ ก็ ถือว่าใช้ดีอยู่นะครับ ช่วง เวลานี้อยู่อยู่ช่วงประมาณประมาณห้าโมงก็ใครซื้อมาก็มา setting เอาเองนะครับ setting ตามใจที่ต้องการนะครับอ่ะ แล้วก็ก็จะเป็นตามตามตามนี้แหละนะครับ ดีมากสุดยอดไปได้กุด อ่ะใครอยากดูคลิปวิธีการใช้ก็สามารถดูในตามคลิปที่อ่ะแค่ search ไปว่าวิธีใช้นาฬิกา Garmin นะครับ วิธีใช้นาฬิกา Garmin พิมพ์ไปพิมพ์ไปอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายด้วยว่าอ่ะ Garmin นะครับก็สามารถวัดหัวใจและการเดินและก็สามารถใช้เวลาดูระยะทางในการวิ่งได้ด้วยนะครับ อ่ะ ในคลิปบอกนะครับ เวลามันวิ่งอะไรเนี่ยมันก็เตือนเราอ่าสามโลแล้วสี่โลแล้วนะครับ ก็นี่เลย อ่ะนี่ นี่นี่นี่เลยนะครับ นี่ก็ เป็นตามนี้เลยนะครับ จะเป็นการวิ่ง การเดิน การจ็อกกิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยครับ Very good อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ